ตอนที่ สามร้อยห้าสิบสี่ เมฆสีดำคล้ำได้ก่อตัวขึ้นเป็นชั้นๆ ปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้กว่า สามร้อย เมตร ขณะที่ม่านสายฟ้ามากมายได้แล่นไปมาเหมือนดังมังกรสายฟ้าอันน่ากลัว คลื่น กระแสสายฟ้าได้ไหลเวียนไม่หยุดหย่อน และมีแสงจางๆถูกส่งออกมาจากฟากฟ้า กลิ่นอายแห่งการทำลายล้างได้แผ่กระจายออกไปโดยรอบทิศทาง ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบ สีหน้าของหลินเทียนได้เปลี่ยนไปอย่างมาก หลังจากที่สัมผัสได้ถึงความรู้สึกเย็นทั่วทั้งแผ่นหลัง ณ ตอนนี้เองเขารู้สึกเหมือนว่ามีภูเขาใหญ่กำลังกดทับลงมาทางศีรษะของเขา และทำให้เขารู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง นี่มันอะไรกัน มัน มันอะไรกันเนี่ย เขารู้สึกหวาดหวั่นและตกตะลึงอย่างมาก เขาในตอนนี้ต่อให้ต้องเผชิญหน้ากับเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ก็ยังไม่มีสีหน้าหวาดผวาเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าหลังจากที่เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้ว เขากลับรู้สึกถึงความน่ากลัวที่สุกส่งลงมาจากในส่วนลึกของจิตใจ เขากัดฟันแน่นและไม่ลังเลเลยที่จะพุ่งหายออกไปอย่างรวดเร็ว เพื่อที่เขาจะพุ่งออกไปให้พ้นระยะจากเมฆสายฟ้าเหล่านี้ ความเร็วของเขาสูงมากๆ และพุ่งหายไปไกลกว่าหลายสิบเมตรในพริบตา คลื่น สายฟ้าได้ส่งเสียงออกมาอย่างดัง ถึงขั้นทำให้หลินเทียนได้แต่สั่นไปทั้งตัว เมื่อมองกลับขึ้นไปแล้ว หลินเทียนก็ได้พบกับเรื่องที่ประหลาดใจอีกครั้ง เพราะว่าตัวเขายังอยู่ในใจกลางของกลุ่มเมฆเหล่านั้นอยู่ดี ไอ้กลุ่มเมฆเหล่านี้มันติดตามตัวเขามางั้นหรือ เหมือนกับว่ามันมีดวงตาและกำลังจ้องมองมาทางเขาจากเบื้องบน บุ่ม สายฟ้าได้ส่งเสียงออกมาอย่างดัง และให้ความรู้สึกที่อันตรายเป็นอย่างมาก หลังจากสิ้นเสียงของมันแล้ว มันก็ได้ฟาดผ่านลงมาอย่างผืนโลกโดยทันที เป้าหมายของมันก็คือกลางศีรษะของหลินเทียน สีหน้าของหลินเทียนในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง พร้อมทั้งเรียกเอากระบี่ที่เป็นอาวุธสมบัติระดับสูงขั้นปลายออกมา พร้อมทั้งฟาดฟันกระบี่เก้าวิถีผ่านฟ้า วิถีที่แปดออกไปตรงหน้า คลื่นกระบี่อันรุนแรงได้ถูกส่งออกไปเบื้องบน ถึงอย่างไรก็ตาม สายฟ้าที่ผ่านลงมานั้นส่งพลังไม่ต่างจากพลังทำลายของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์เลยก็ว่าได้ และทำให้ตัวมันฉีกคลื่นกระบี่ของหลินเทียนออก พร้อมทั้งฟาดผ่าลงมากลางร่างของหลินเทียนที่อยู่ด้านล่างนี้ หลินเทียนได้ส่งเสียงคำรามออกมา ขณะที่กากเลือดออกมา และเสื้อผ้าตามร่างกายของเขา ก็ฉีกขาดกระจุยกระจายไม่มีชิ้นดีแม้แต่น้อย และมันได้สร้างรอยแยกไว้กลางพื้นดินแห่งนี้ เขาพยายามพยุงตัวเองกลับขึ้นมา และพบว่าที่หน้าอกของเขาถูกเผาจนกลายเป็นตอตะโก พร้อมทั้งความรู้สึกเจ็บปวดที่กำลังแล่นไปทั่วร่างกาย เมื่อมองกลับขึ้นไปแล้ว เขาก็ได้หมุนวนเคล็ดวิชาซื่อจี้อย่างบ้าคลั่งเพื่อรักษาบาดแผลของตัวเอง เขาได้หันมองออกไปรอบๆ ก่อนที่เขาจะกัดฟันเอาไว้แน่น พร้อมทั้งวิ่งหนีห่างออกไปจากระยะของกลุ่มเมฆเหล่านี้ทว่าหลังจากที่ผ่านไปได้ไม่นาน เขาก็ได้แต่หยุดลง เพราะว่าไม่ว่าเขาจะวิ่งหนีไปไกลแค่ไหน หรือว่าเร็วเท่าไหร่ มันก็ไม่มีทางหนีพ้นจากการติดตามของกลุ่มเมฆเหล่านี้ และต่อให้เขาวิ่งไปไกลแค่ไหน ตัวของเขาก็ยังคงอยู่ใจกลางของกลุ่มเมฆเหล่านี้อยู่ดี เขากำหมัดของตัวเองเอาไว้แน่น ด้วยสีหน้าที่น่าเกลียดเป็นอย่างมาก อุตส่าห์ตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดินภาได้ด้วยความยากลำบาก แต่กลับต้องมาเจอเรื่องประหลาดๆจากการถูกฟ้าผ่า นี่มัน ตอนนี้เองที่หัวใจของเขาได้สั่นไหวอีกครั้ง ม่านสายฟ้า นั่นมันคือทันสวรรค์ที่ตาเฒ่าขี้เมาได้พูดถึงนั่นหรือ เขาได้หันหน้ากลับขึ้นไปมอง ก่อนที่จะส่ายศีรษะและพูดว่า ไม่ใช่สิตาเฒ่าบอกว่าทันสายฟ้าจะก่อตัวขึ้นหลังจากที่ตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์แล้ว ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากพลังฉีเป็นพลังเทวะแล้วเท่านั้น แล้วข้าที่เพิ่งตัดผ่านเขตแดนจักรพรรดินภาจะไปเป็นตัวล่อของทันสวรรค์ได้ยังไงกัน คลื่น ท้องฟ้าได้สั่นไหว ขณะที่ม่านสายฟ้ามากมายได้โลดแล่นไปทั่ว หลินเทียนได้แต่หันมองกลับขึ้นไปด้วยใบหน้าที่ซีดเป็นกระดาษ พร้อมทั้งพูดว่า แต่สถานการณ์แบบนี้แล้ว นอกจากทันสวรรค์แล้ว มันจะเป็นอะไรได้อีก ณ ตอนนี้เองที่เสียงถูกส่งออกมา และสายฟ้าได้ฟาดฟันลงมาครั้งที่สอง หลินเทียนได้มีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมาก และไม่กล้าประมาทเลยแม้แต่น้อย เขาสร้างวงเวทหยินหยางขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เพื่อส่งเข้าปะทะกับคลื่นสายฟ้าที่ผ่าลงมา พึบ เสียงแตกหักถูกส่งออกมา ขณะที่วงเวทหยินหยางของเขาแตกออกเป็นชิ้นๆและสลายหายไป ใบหน้าของหลินเทียนได้เปลี่ยนสีไป ก่อนที่เขาจะใช้ก้าวย่างสวรรค์ เพื่อเบี่ยงหลบทันสวรรค์ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม มันเหมือนกับว่าสายฟ้านี้มีดวงตาและมีความคิดเป็นของตัวเอง พร้อมทั้งไล่ตามเขาหลังจากที่เขาหนีไปได้ไม่นาน ร่างกายของหลินเทียนได้ลอยเคว้งออกไปไกล และได้รับบาดเจ็บมากขึ้นกว่าเก่า ซึ่งร่างกายของเขาล้วนแต่ถูกชโลมไปด้วยเลือดมากมาย ละยำ หลินเทียนได้แต่กัดฟันของตัวเองเอาไว้ พร้อมๆกับพยุงตัวเองกลับขึ้นมา เขาได้หยิบเอายาทิพย์ออกมามากมายจากแหวนมิติ ก่อนที่เขาจะกลืนมันลงไปในท้อง และหมุนวนเคล็ดวิชาซื่อจี้เพื่อรักษาตัวเอง เมื่อเขามองกลับขึ้นไปแล้ว ใบหน้าของเขาก็ซีดลงเป็นอย่างมาก และแม้ว่าเขาจะไม่อยากเชื่อ แต่ตอนนี้เขาก็ยืนยันได้เลยว่า มันจะต้องเป็นทันสวรรค์อย่างแน่นอน ตัดผ่านเขตแดนจักรพรรดิภานำพามาซึ่งทันสวรรค์ หากว่าถึงตอนที่พลังฉีของเขาเปลี่ยนเป็นพลังเทวะเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะเปลี่ยนเป็นความน่ากลัวแบบไหนกันนะ หลินเทียนได้กัดฟันของเขาเอาไว้แน่น ณ ตอนนี้เขาได้อดกลั้นที่จะตะโกนออกไปดังๆว่า แม่งเอ๋ย ทันสวรรค์นั้นถูกเรียกได้ว่าเป็นหายนะเลยก็ว่าได้ เพราะตั้งแต่อดีตมานั้นก็ไม่รู้ว่าได้ทำลายผู้คนไปมากมายขนาดไหนแล้ว การที่จักรพรรดินภาตอนปลายยังถูกสังหารได้ด้วยทันสวรรค์นี้ มันก็น่าจะบ่งบอกได้แล้วว่ามันน่ากลัวขนาดไหน ดังนั้นเมื่อเขามองกลับขึ้นไปแล้ว เขาก็ได้แต่รู้สึกไม่สบายใจเอามากๆ คนอื่นๆจะนำพาทันสวรรค์มาตอนที่พวกเขาตัดผ่านเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ ดังนั้นจึงมีเวลาเตรียมการ แถมตอนนี้ระดับพลังก็ยังแข็งแกร่งกว่านี้ด้วย แต่ว่าเขาที่เพิ่งตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดินภากลับนำพาหายนะแบบนี้มา โดยที่เขาไม่ได้แข็งแกร่งหรือเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าเลยแม้แต่น้อย บุ่ม เมฆสีดำได้สั่นไหว ก่อนที่จะปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเก่าออกไปรอบทิศทาง หัวใจของหลินเทียนได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน ก่อนที่แผ่นหลังของเขาจะรู้สึกเย็นขึ้นมายิ่งกว่าเก่า เมื่อมองกลับขึ้นไปยังคลื่นสายฟ้าด้านบนแล้ว มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับกำลังเผชิญหน้าอยู่กับผู้เชี่ยวชาญ เขตแดนจักรพรรดิโกลาหลที่จ้องมองมาทางเขา และเตรียมโจมตีเพื่อสังหาร คลื่น เสียงสายฟ้าถูกส่งออกมาอีกครั้ง ขณะที่ผ่าลงมาเป็นครั้งที่สาม เมื่อมองออกไปโดยรอบแล้ว ก็พบว่าพื้นที่รอบๆหลินเทียนในรัศมีสามร้อยเมตร มันถูกปกคลุมไปด้วยเมฆสีดำมากมาย ซึ่งความเร็วของสายฟ้าเหล่านี้ก็อาจจะดูช้า แต่ทว่าพลังทำลายของมันกลับมหาศาล และทำให้หลินเทียนรู้สึกเจ็บไปทั่วทั้งร่างกาย ไม่เว้นแม้แต่พื้นและหินก็ยังแหลกสลายกลายเป็นชิ้น นี่แหละคือสถานการณ์ของหายนะอย่างแท้จริง หัวใจของเขาเย็นเยือก พลางคิดว่าจะวิ่งหนีออกไปจากระยะของกลุ่มเมฆนี้ ทว่าหลังจากนั้นเขาก็ได้หยุดเท้าลง ในเมื่อตระหนักได้แล้วว่ามันคือทันสวรรค์ ดังนั้นต่อให้หนีไปอย่างไรก็เปล่าประโยชน์อยู่ดี หากว่าไม่สามารถทำลายหรือว่าแบกรับ หรือคนผู้นั้นตายลง ก็จะไม่มีทางที่จะหยุดมันได้ มีเพียงสามทางนี้เท่านั้น ระยำเขาได้กัดฟันเอาไว้แน่น ก่อนที่จะประสานมือของเขาเข้าหากัน แล้วสร้างขุนเขาบรรพกาล ระฆังเทวะ ป่าแห่งนิรันดร์ออกมา บุ่ม เหล่าการสรรสร้างของเขาได้พุ่งออกไปเผชิญหน้ากับคลื่นสายฟ้าเหล่านั้น ทั้งสองการโจมตีได้ปะทะเข้าใส่กัน ก่อนที่จะได้ยินเสียงแตกหักถูกส่งออกมาจากการสรรสร้างของเขา ก่อนที่คลื่นสายฟ้าจะหลอมรอบร่างกายของหลินเทียนโดยทันที หลินเทียนรีบสร้างวงเวทหยินหยางขึ้นมา ปกป้องร่างกายของตนเองเอาไว้ แต่ว่ามันกลับไม่มีประโยชน์อะไรเลยแม้แต่น้อย คลื่นสายฟ้ามากมายได้ทำลายพื้นที่โดยรอบลงทั้งหมด นี่เป็นครั้งแรกที่หลินเทียนได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างดัง หลังจากที่ถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นสายฟ้าทางล่าง เลือดมากมายก็กระอักออกมาจากปากของเขา ขณะที่ร่างกายที่ทนไม่ไหวล้วนแต่ถูกชโลมไปด้วยเลือด เมื่อมองออกไปแล้วก็เห็นว่าตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่น่าอนาถมากๆ แถมยังมีสีหน้าที่ซีดเผือด เขาที่ตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดินภา ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ กลับไม่สามารถขัดขืนได้แม้แต่น้อย ตัวของเขาได้ขบฟันเอาไว้แน่น ก่อนที่เขาจะพยายามพยุงตัวเองกลับขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้ร่างกายของเขาล้วนแต่เต็มไปด้วยบาดแผล แถมกระดูกหลายท่อนก็ยังแตกหัก พร้อมทั้งส่งความเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย แต่ว่าแม้จะเป็นเช่นนั้น เขาก็ยังไม่กล้านอนลงกับพื้น แต่กลับรีบหมุนวนเก็บวิชาซื่อจี้ให้ถึงขีดสุด และพยายามอาศัยยาทิพย์เพื่อช่วยสลายอาการบาดเจ็บ หากว่าทำอะไรบ้างก็พอช่วยได้ แต่หากว่าอยู่เฉยๆก็คงจะมีแต่ความตายเท่านั้น เขาไม่เชื่อหรอกว่าจะไม่สามารถก้าวข้ามมันไปได้ เขาได้กัดฟันของตัวเองเอาไว้แน่น หลังจากที่เขากลืนเม็ดยาและเริ่มหมุนวนเขตวิชาอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่เขาจะสัมผัสได้ว่าความเจ็บปวดอันรุนแรงเริ่มเบาบางลง ณ ตอนนี้เสียงดังขึ้นอีกครั้งจากฟากฟ้า สายฟ้าที่ไร้ปราณีได้ผ่าลงมาอีกครั้งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หลินเทียนได้กัดฟันเอาไว้แน่น ก่อนที่เขาจะปะทุพลังชีออกมา และเริ่มประสานมือของตัวเอง พร้อมทั้งสรรสร้างสวรรค์บรรพกาล เจดีย์เทพลำไห้ กระบี่นรกอเวจี และสถานที่ตรัสรู้ของเจ้าสวรรค์เหลินออกมา เพื่อทำการตั้งรับคลื่นสายฟ้าที่ฟาดผ่าลงมากลางศีรษะของเขา การโจมตีทั้งสองได้ปะทะเข้าใส่กันอย่างรุนแรง มิติโดยรอบได้ส่งเสียงออกมา ก่อนที่พื้นดินด้านใต้หลินเทียนจะเกิดรอยแยกออกมา ในเวลาสองลมหายใจ สวรรค์บรรพกาล เจดีย์เทพลำให้ กระบี่นรกอเวจี ล้วนแต่แหลกสลายหายไป พริบตานี้เองก็เหลืออยู่เพียงแค่สถานที่ตรัสรู้ของเจ้าสวรรค์เหลินเท่านั้นที่ยังไม่ถูกทำลายไป ตอนนี้ตัวอักษรจีนโบราณคำว่าเหลินได้ส่องแสงออกมา พร้อมทั้งเข้าปะทะกับคลื่นสายฟ้าที่อยู่ด้านบน แต่ว่ามันก็ยังคงต้านทานเอาไว้ได้ไม่นานนัก หลังจากหกลมหายใจต่อมา ก็เกิดเสียงแตกหักขึ้น ก่อนสถานที่ตรัสรู้ของเจ้าสวรรค์เหลินจะแหลกสลายออกเป็นชิ้นๆ คลื่นสายฟ้ารุนแรงได้ปกคลุมไปทั่วร่างกายของหลินเทียนอีกครั้ง ด้านล่างได้พังสลายลง ขณะที่เลือดมากมายได้สาดกระจายออกไปทั่วพื้นที่ หลินเทียนได้แต่ถูกชโลมไปด้วยเลือด และบาดแผลอันน่ากลัวอีกครั้ง คลื่น เสียงสายฟ้าครั้งที่ห้าได้ถูกส่งออกมาจากม่านสายฟ้า ภายในกลุ่มเมฆมีกระแสไฟฟ้าสีม่วงโลดแล่นไปมา เหมือนดั่งผู้นำของเหล่าสายฟ้าที่มีชีวิตเป็นของตัวเอง และหลังจากที่ส่งเสียงออกมาแล้ว มันก็ถึงกับทำให้มิติโดยรอบพังทลายลง หัวใจของหลินเทียนในตอนนี้ได้สั่นไม่หยุด คลื่นสายฟ้าสีม่วงนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าสายฟ้าก่อนหน้านี้อยู่หลายเท่าตัว หลังจากนี้อีกสามลมหายใจ มันก็ได้ผ่าลงมาอีกครั้ง หลินเทียนได้กัดฟันเอาไว้แน่น ด้วยสีหน้าที่น่าเกลียดเป็นอย่างมาก ข้าจะทำลายเจ้าซะ เขาประสานมือเข้าหากันอย่างรวดเร็วอีกครั้ง รอยแยกสีแดงได้ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขา ขณะที่เสียงร้องโหยหวนของผีร้ายถูกส่งออกมาอย่างดัง นี่เป็นสิ่งที่จีจิงหลิงได้ใช้ปกป้องเขาในตอนที่อยู่ในป่าทมิฬ และเขาก็จำได้ถึงความน่ากลัวของทักษะนี้ดี มันเป็นเหมือนกับประตูนรกด้วยซ้ำ ณ ตอนนี้เขาได้สรรสร้างมันขึ้นมาด้วยทักษะเทวะ การสรรสร้างแห่งสวรรค์ และทำให้มิติโดยรอบเกิดการสั่นไหวไม่หยุดหย่อน แม้กระทั่งตัวสายฟ้าก็ถึงกับหยุดชะงักไป